โย่สวัสดีทุกคนในช่องกร เรืองแสงนะครับ มีหลายๆคนนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นซิมออนไลน์ champion sim นะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าหรือว่าจะใช้ซิมใหม่ก็ดีนะครับซิมเก่าซิมใหม่เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ มีหลายคนก็ทักเข้ามานะครับว่า ผมทำแล้วกดไม่ได้ ผมทำแล้วทำตามแล้วไม่เห็นจะได้เลยนะผมจึงตั้งใจจะทำคลิปนี้ให้ดูกันเป็นขั้นเป็นตอนกันเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นออนไลน์ champion sim นะครับ กดตามนี้นะทุกคนดูกันช้าๆนะหายใจลึกๆใจเย็นๆแล้วดูกันช้าๆนะครับผมจะทำช้าๆเลยนะ กดตามนี้นะครับ 9305 ไม่มีดอกจันไม่มีสี่เหลี่ยมนะครับไม่มีเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ 9305 นะครับแล้วโทรออก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 9305 ศูนย์รวมโปรโมชั่นของ True Move H แบบเติมเงิน โปรโมชั่นของคุณคือ ต้องการรับรายละเอียดของโปรโมชั่นทาง SMS กดดอกจัน 935 สี่เหลี่ยม ฟรี ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น กด 1 ค่ะ
กด 1 ได้เลยนะครับต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น
เลือกโปรโมชั่นในแบบของคุณได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะลดเสียงลงหน่อยนะ
โปรซุปเปอร์ฟันไว
เขาก็จะบอกว่ามันมีโปรอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ
5 บาท เติมแรก
ให้เรากด 9 ได้เลยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้นะกด 9 ไปได้เลยนะครับเพราะว่าข้ามไม่ต้องไปฟังเลยนะกด
สนาม พร้อมแอปความบันเทิง
9 ไปเลยนะครับนี่
นานทั้งปี โทรทุกเครือข่ายวิโปรโมชั่นออนไลน์ championship
เห็นไหมครับมันจะเป็น
ซิมเน็ตไม่รั่ว ไม่กลัวเงินหาย
ออนไลน์แชมเปี้ยนซิม
ใช้ Facebook Line Viber ฟรีและดูทีวีช่อง HTV ฟรี
ซิมเน็ตไม่รั่วไม่กลัวเงินหายนะครับ
4 กิกะไบต์ 30 วัน เมื่อเติมเงินสะสมครบ 50 บาทภายในเดือน พร้อมรับฟรีเน็ต 300 เมกะไบต์ ออนไลน์ champion sim ให้คุณออนไลน์ได้ทุกเวลากับแพ็กเกจเสริมเน็ตเริ่มต้นแค่ชั่วโมงละ 3 บาท หรือจะเลือกเล่น Facebook กับแพ็กเกจเสริม Facebook ราคาประหยัดแค่ 1 บาทต่อชั่วโมง หรือจะเลือกทั้งแชทและโทรผ่าน Facebook ราคาสุดคุ้มแค่ 2 บาทต่อชั่วโมง อินเทอร์เน็ตไม่จำกัด 1 Mbps 3 บาทต่อชั่วโมง พิเศษ รับสิทธิ์โทรกลับพม่าแค่ 1.5 บาทต่อนาที ผ่านรหัสโทรทางไกล 00600 เมื่อกดสมัครแพ็กเกจเสริมโทรกลับพม่าสุดประหยัด โทรในเครือข่าย True Move H ชั่วโมงละบาท โทรเครือข่ายอื่นๆ นาทีละ 1 บาท ค่าบริการเปลี่ยนโปรโมชั่น 30 บาทค่ะ การเปลี่ยนมาใช้โปรโมชั่นนี้จะมีค่าธรรมเนียม 0 บาท ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่น กด 1 ต้องการเลือกโปรโมชั่นอื่น
กด 1 ได้เลยนะครับ
กด 0 ค่ะ เราทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ โปรโมชั่นของคุณคือ
โปรโมชั่นของคุณคือ
ออนไลน์ champion sim
แค่นี้เองครับเห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะก็คือกด 9305 นะครับ 9305 นะครับ 9305 แล้วก็โทรออกไม่มีดอกจันไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับโทรออกได้เลยพอโทรออกไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าทำการเปลี่ยนโปรโมชั่นกด 1 เราก็ทำการกด 1 ไปเลยนะครับเพื่อเลือกเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรเนี่ยก็ฟังระบบไปจนจบเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจฟังอยากได้ออนไลน์ champion sim เลยก็กด 9 ได้เลยนะครับพอกด 9 แล้วเนี่ยก็ฟังเขาหน่อยนะฟังเขาว่า ออนไลน์ champion sim เนี่ยมันมีอะไรบ้างอัตราการโทรเนี่ยเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจบ้างแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะให้ยืนยันด้วยการกด 1 เราก็ทำการกด 1 ไปได้เลยนะครับแค่นี้ซิมของเราก็จะเป็นออนไลน์ champion sim แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะว่า ซิมของผมตอนนี้เป็นออนไลน์ champion sim แล้วนะครับดอกจัน935 สี่เหลี่ยมนะครับดอกจัน935 สี่เหลี่ยมนี่คือเช็คโปรโมชั่นซิมปัจจุบันของเรานะว่าซิมของเราเนี่ยคือโปรโมชั่นอะไรนะครับก็จิ้มไปได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวระบบก็จะส่ง SMS มาให้เรานะครับ ดูกันเลยนะครับว่า SMS จะออกมาเป็นแบบไหนนะ รอ SMS นะครับ นะมาแล้วนะครับนี่ แดงๆมาเลยนะครับผมก็จิ้มไปให้ทุกคนได้ดูเลยเขาก็จะบอกว่า ตอนนี้ โปรโมชั่นคืออะไรนะครับโปรโมชั่นของคุณคือออนไลน์ champion sim ใช้ Facebook Line Viber ฟรี ดู True ID ฟรี4 กิกนะครับ30 วันจากนั้นก็เติมเงิน จากนั้นเติมเงิน50 บาทได้เน็ต300 เมกแล้วก็มีอะไรก็ว่ากันไปบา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 นะครับแล้วก็โทรในเครือข่าย True Move H เนี่ยชั่วโมงละ1 บาทนอกเครือข่ายนาทีละ1 บาทรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับเท่านี้แหละครับก็เป็นออนไลน์ champion sim แล้วนะทุกคนออนไลน์ champion sim เนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือมันป้องกันเงินหายป้องกันอินเทอร์เน็ตรั่ว เติมเงินไปเท่าไหร่ก็ตามนะครับ10 บาท20 บาท30 บาท100 บาท50 บาท เงินในซิมของเราเนี่ยก็จะไม่ถูกดูดไปไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่ป้องกันอินเทอร์เน็ตรั่วนั่นเองนะครับป้องกันเงินหายถ้าใคร กลัวว่าสักวันหนึ่งเราเติมเงินไปเยอะๆแล้วมันหายแนะนำให้ใช้ออนไลน์ champion sim นะทุกคนหรือว่าให้ ทำให้พ่อทำให้แม่ทำให้พี่ป้าน้าอาก็ได้เพราะว่าเขาเหล่านั้นเล่นอินเทอร์เน็ตใช้งานกันไม่เป็นนะครับออนไลน์ champion sim นี่จะป้องกันเงินหายนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือคลิปวิดีโอการเปลี่ยนแพ็กเกจออนไลน์ champion sim ครับหวังว่าคงจะเข้าใจและก็เห็นภาพรวมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว